นี่
เข้า สาธุสาธุเข้านะครับ เข้านะครับเข้านะครับ
ที่นี่ไม่ใช่ชอบเสียงดังนะ ไม่ชอบเลยนะลูกใจเย็นใจ ไม่ชอบเลยนะลูกกาวใช่ไหมเนี่ยกาวกาวกาว ปิดให้ด้วย ปิดผ้าแม่หน่อย ไปมาให้แม่
คือมัดให้แม่
หนึ่งเลขหนึ่ง
ผู้ใดที่ว่าคอมเมนต์มาเลย
พูดเขมร
พูดเขมร
แม่
ตกตะลูกใหญ่ จะแม่
สาธุ สามหกสาม
นะ
สามหกสาม
เห็นหรือยังลูกเห็นอะไรลงมาหรือยังลูกจ๋าเห็นยังเห็นยัง อืม
อยากนี่แล้วปวดปวด
ไป พาแม่ลูก
นี่ค่ะ
พาแม่ลูกเอ้ยพาแม่ไปนั่งร้าน
ไปเป็นคนก็ได้
ต้นกิ่งไม้ก่อนก็ได้ไหม
จับมันนี่หน่อยจับมันนี่หลายตัว อยากได้ยังไงมาให้ ค่ะขอแก่ตัวด้วยค่ะคุณแม่ค่ะ
เชื่อแม่หน่อยนะ มองดูสิสง่าเปล่า
โอ้ยนี่ก็ให้งาม
มองดู
โอ้ยแต่งามเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้
สวยมากเลยเนาะลูกเนาะ
จ้างามค่ะอุ้ย ขอทิ้งหนวดน้ำเด้อแม่เด้อ เอาแป้งท่าน้ำบอก
สวยนะลูกนะ
เอาแป้งท่าให้น้ำแขนไว้หมด
สี
ค่ะแม่ร่างก็บอกว่าให้ผูกผ้าสายรุ้งนะคะ
เอาผ้า เอาผ้า
สายรุ้งเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะล้อมกันนะคะ ล้อมต้นตะเคียนยักษ์นะคะ
หายเลย
มันเป็นกระดาษนะครับเนาะมันก็เลยถูกฝนมา ครับก็ได้กลับเลยนี่หลวงปู่ก็อยากมานี่มาแต่ว่า แต่หลวงตาเขาบอกทั้งนี้หลายเดือนแล้วแค่นี้แค่นี้คนอยากไปพามาผมบอกถูกแล้วก็ได้มันดวงดีเลยนะ ผมมาดูแต่ว่าบริษัทมา
ปังปังได้หลายกว่านี้อีก เดี๋ยวงวดนี้ให้สามตัวตรง
บอกว่าให้โต๊ะเปิดทางให้วะล่ะ
เปิดให้อยู่จ้าอันนี้
ได้สามตัว
ผ้าผ้าเจ็ดสีป่ะแม่
หมอลำมาก่อน
ผ้าเจ็ดสีเนาะ
เลยเนี่ย
โอ้ผ้าเจ็ดสีเยอะเหลือเกิน
อันนี้สายลุงอันนี้สายลุง
สายลุงโอ้สายลุงด้วย แม่ผู้โชคดีแสดงว่าผู้โชคดีคนเดียวใช่ไหมแม่มาวันนั้น
อ๋อโชคเฮียหนุ่ยด้วย
เอาบ่โอ้เฮียหนุ่ยด้วย
เฮียหนุ่ยได้สามตัวตรงแต่ซื้อ <laughs> ร้อยเดียว
โอ้สามตัวตรงแม่ได้สองตัว
ได้หกสองสองตัว
หกสองมองเห็นที่ต้นเลยบ่แม่
อันที่เห็นที่วัดนู่นไงเห็นอันนี้เห็นเห็นที่วัดนู่น
อ๋อ ค่ะ
นั่นหกสองเห็นที่วัดหลวงปู่สวง
อืม อืม
วัดอะไรนะน้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวงวดนี้วันนี้เนาะแม่เนาะขอสามตัวนะคะ มีชุดไทยมาด้วยบ่แม่
มีมาจ้ะ
อ๋อมีชุดไทยมาด้วยนะคะ
เดี๋ยวตั้งวันนี้ได้สามตัวนะจะเอาดนตรีมาเต้นมารำให้ดู
ตรงนี้เลยบ่
นั่นแหละที่ต้นนี่แหละ
ที่ต้นเลยเนาะต้นตะเคียนยักษ์เลย
ที่ ที่ต้นตะเคียนเนี่ยมาฉลองใหญ่เลย
อืม อืมค่ะ อันนี้ก็มาด้วยกันสามคันรถเนาะ
จ้ะ
เออสามคันรถนะคะท่านผู้ชมนี่
ค่อยๆเด้อเฮียหนุ่ย
มาขอโชคขอลาภนะคะแม่ตะเคียนยักษ์นะคะ
นั่นไงนะป้า
ไหนต้นโพอยู่ตรงไหนต้นโพ ต้นโพ
มาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่เฮียหนุ่ย
งวดก่อนก็แม่ร่างนะคะได้เขียนอ่า
ต้นโพนะ ต้นโพนะอยู่ตรง
ได้ให้แบงค์ร้อยนะคะ แอดมินก็เห็นนะคะเห็นเป็นห้าสามศูนย์นะคะท่านผู้ชมนะคะ
อ้าวหลวงพ่อไม่มานี่
ที่แบงค์ร้อยนะคะ วันนี้นะคะมีขันห้าขันแปดบ่คะ
นี่เนี่ย จ้าจ้า
เราแต่งมาแล้วนะคะ
จ้า
ครบชุดเลยวันนี้นะคะ อ่ะมาขอโชคแม่ตะเคียนนะคะอ่ะเดินไปเลยจ้า
ยุงกัดก็อย่าถ่วงลูก
โอ้บ่ให้ท่วง
ต้องตีด้วยหามตีด้วย
ยุงกัดกะห้ามท่วง
ถ่วงว่ายุงกัดหามหามบอกว่ามดกัด
อืมให้อยู่ซื่อๆ
มดกัด ให้อยู่ซื่อๆห้ามทักห้ามถ่วง
อืม ห้ามทักห้ามท้วงว่าอย่างนั้นนะคะ อ่ะแม่เดินไปค่ะ
เดี๋ยวก่อนหลวง
อ๋อรอ รอเนาะนี่ทางเข้าไป ทางเข้าไปขอ โชคแม่ตะเคียนนะคะวันนี้เป็นวันพระด้วยเด้อนะคะ วันนี้นะคะแต่งกัน มา เรียบร้อยนะคะ เสียดายแบงค์ร้อยนะห้าสามศูนย์เนาะ แบงค์ร้อยที่แม่ร่างนะคะได้ยื่นให้กับ อ่ะคุณคุณพี่หรือเปล่าเนาะ ใช่ไหมคะ แม่นบ่
ค่ะ
เนาะได้ซื้อบ่
ห้าสามศูนย์
จ้ะได้ซื้อไหม
ไม่
โอ้เสียดาย ห้าสามศูนย์แอดมินก็เห็นแต่ว่า ไม่ได้ซื้อ พอออกมาละห้าสามศูนย์จริงๆตรงๆเลยนะคะ โอ้ย มืด ทางเข้าไปนะคะก็ไม่ไกลเท่าไหร่ เดินเป็นแถวเลย แสดงว่า เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้นะคะนี่ฝนไม่ตกนะคะ ขอสองตัวสามตัวก่อนเด้อนะคะกลับบ้านก่อนค่อยจะตกนะคะ แม่ผู้โชคดี <chuckles> หอบสาดมา <laughs> มาขอโชคขอลาภหอบสาดมานำ
ขอสาบขอโชคขอลาภเนาะ
<chuckles> ค่ะ เอาตกแล้วบ่นี่ โอ้ฝนตกแล้ว หือ ฝนตกแล้วเด้อนะคะ ตอนนี้นะคะ เปิดทางให้ลูกให้หลานก่อน <chuckles>
มามามา
สองแถว นะของแม่ล่ะ
เรียบร้อย
สามห้า
สวยงาม
นั่นแหละถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
มีตัวไหนบ้างเนาะมีตัวไหนบ้างคะ มีตัวไหนบ้างเนาะ สามหกสามศูนย์สองสามแล้วก็
สามห้า
สามห้าบ่
สามหกสามศูนย์สองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขียนก่อน ฮะ
โอ้
ภาคหลังนี่มาในบ้านโกกีเขามาเอา ชุดสีเขียวนั่นเขาก็ถูก
แสดงว่ามีคนมาขอบ่อยใช่ไหมคะแม่ตะเคียนยักษ์
มามาบ่อย มามาบ่อย มีปีนั้นใน ไปเข้าความฝันหลวงพ่ออยู่นู่นอยู่อุบล
โอ
กันทลม
้
ว่าให้มาบวชชีให้น้อย
แม่ตะเคียนอะนะคะ
มาแกก็เอาผ้าขาวมา มาห่มให้ เลขอะไรมันปีนั้นมันออกอะไรนะ
อืม
มันออกตามไอ้นี่แหละผ้าขาวนะ
บ่
ยายก็ยังถูก
ก็ถูกเหมือนกัน
ถูก
ได้เยอะบ่ค่ะ
มันได้ทีละร้อยมันได้ซื้อเยอะ
แสดงว่าแม่ตะเคียนนี่ให้โชคอยู่เนาะ
เขามาเอาเรื่อยตัว
ปีนี้ โอ้มาเอาเรื่อยเลย
แต่ว่าไปแบบตัวจ้าตัวจ้าไม่ได้นะ
อ๋อต้องเงียบๆใช่ไหมคะ
เงียบเงียบแล้วก็จะไปพูดว่าอย่างนี้อย่างนั้นนะ
อ๋อ ไม่ได้
ไม่ได้ ก็เหมือนเห็นเลขเป็นอะไรนี่
อืม
ถ้าอยากพูดให้มาพูดข้างบน
อ๋อ
ใช่ตัวใดใดยังเพียงสั้นนะแกไม่ชอบนะ
เหมือนเหมือนที่เราไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะเนาะ
อืมแกไปแบบ อันนี้แรงนะเห็นไหมแกบอกว่าเสียงดัง
จ้ะแล้วก็ถ้าเวลาเวลามดกัดเขาก็ไม่ให้ทักไม่ให้ท้วง
ให้รูปเอา
ลูบ
อืม
ยุงกัดก็เหมือนกันเนาะ
โอ้ยปีนั้น จะเข้าทรง เหมือนมีลูกอะไรหล่นทั้งหน้าเลยนะ
โอ้หล่นมาจริงๆเลยเปล่าค่ะ
โอ้ตับ ปลามันลงแล้วบ่เอา ยัง น้ำกำลังมาแมนบ่
เดินทางกลับบ้านนะคะเดินฝนตก
เลขปูมันมานำก้นออกบางนึงบ่ได้นำเอาแม่ปูเดินมาแต่ไกลเลย
จ้ะ วันนี้ก็วันพระด้วยเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่า หนูก็ให้มาทางนี้แหละมันจะ มันจะขี่ง่ายไง
ทางนี้ดีหน่อย